และวันนี้มีอีกหนึ่งวงประชุมนะคะหารือเรื่องความคืบหน้าในการปฏิรูปประเทศและได้ระบุถึงหลากหลายประเด็นค่ะซึ่งสองในประเด็นที่ ระบุกันก็คือแผนการบริหารราชการของภาครัฐและการชุมนุมของนักศึกษาซึ่งสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ประเมินนะคะว่าดูแล้วไม่สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
ประชาชนในพื้นที่หารือด้วยกัน
เปิดหัวรายงานความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ
รู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับการปกครองในท่านประธานลองดูแล้วกัน จะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจะมีการทุจริต
ด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ว่า โจทย์การส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรี ผมเป็นเป็นผู้นำนักศึกษามาก่อนท่านประธานครับ ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็ต้องเรียนนะครับว่าถ้าจะปฏิรูปตรงนี้ จะสร้างค่านิยมให้คนเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่า เราปลูกฝังเรื่องนี้มา เจ็ดแปดสิบ ปีแล้วท่านประธาน อย่าว่าแต่ประชาชนจะปลูกฝังประชาชนให้เข้าใจเรื่อง ระบอบประชาธิปไตยเลยท่านประธานครับ ผู้มีอำนาจในปัจจุบันยังไม่เข้าใจเลย เรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมไปถึงเด็ก นักศึกษา ท่านประธานลองไปดูที่ครับการชุมนุมเนี่ย มีป้ายจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูงเลย อันนี้แสดงว่าข้อนี้ล้มเหลวแล้วครับ ในการปฏิรูป
นี่คือหนึ่งในตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ปรากฏตัวอภิปรายเชิงตั้งคำถามหรือวิจารณ์การบริหารราชการแผ่นดินบ่อยครั้ง
ก็ไม่ทำตามที่สัญญากับประชาชน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะปฏิรูปพรรคการเมืองตรงนี้ก็
นายเทพไทเสนพงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาข้อสอบข้อเดียวพอของคณะกรรมการเลือกตั้ง
จากพรรคประชาธิปัตย์ยังมองว่า
ที่โครงการ
โจทย์ความพยายามให้พรรคการเมืองมีกลไกความรับผิดชอบในการประกาศนโยบายที่ไม่ได้วิเคราะห์ผลกระทบความคุ้มค่าและความเสี่ยงอย่างรอบด้านก็ไม่สามารถปฏิรูปหรือมีบทลงโทษต่อพรรคการเมืองได้เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมามีพรรคการเมืองหลายพรรคที่ประกาศนโยบายในลักษณะโฆษณาชวนเชื่อ แต่ไม่สามารถขับเคลื่อนจนบรรลุได้แม้ชนะการเลือกตั้งได้รับโอกาสให้บริหารประเทศ เช่นเดียวกับความคืบหน้าแผนการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่นายเทพไทยเชื่อว่ายังไม่เห็นผลลัพธ์
จุดยืนผมชัดเจนผมเป็นเป็นผู้นำนักศึกษามาก่อนครับท่านประธานคณะกรรมการ
และชวนจับตาการเลือกตั้งซ่อมวันอาทิตย์นี้
ปฏิรูป ประเทศ ที่โครงการเรื่องการเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรม ที่อภิปรายเรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะระยะเวลาที่ให้เสร็จแล้วเสร็จตามแผนคือไตรมาสสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ นี่ผ่านมาแล้ว ครบตามแผนแล้ว แต่ท่านประธานดูสิครับการเลือกตั้งที่ผ่านมาซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ภายในปีหกสิบเอ็ดครับจนมาถึงปีหกสอง หกสาม ท่านประธานกลับไปดูการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับ มีการร้องเรียนกี่คดี กว่าจะประกาศรับรองผู้ที่จะได้รับการเลือกตั้งได้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
การเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า จังหวัดสมุทรปราการถูกจับตามองในฐานะที่กกต.กำหนดเป้าหมายจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมเพื่อเชื่อมโยงถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นที่คาดการว่าจะมีขึ้นในปีนี้